ก็ไม่เคยรังเกียจ ไม่เคยโกรธ แต่ถ้าได้เจอก็จะดีใจมาก
อยากพบเจอ อยากพบ
แต่เกิดมาไม่เคยเจอ ไปโรงเรียนก็จะโดนล้อ
เฝ้า ตั้งแต่วันที่จากไกล
กอด ครั้ง
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี อยากจะ
ตะกี้เราได้เบอร์ผู้ใหญ่บ้านของหมู่7มาใช่ไหมแล้วก็พี่เมย์โทรไปคุย
ใช่แล้วพี่ก็เลยโทรไปคุยก็เลยบอกว่าเขาถามชื่ออะไรพินิจเจริญสุขครับอ๋อพ่อครูพินิจ
แล้ว ใช่เป๊ะเป๊ะเลย
แสดงว่า ตรงว่าเป็นครู
อ่า
เขาบอกไปได้ไปได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปงานศพบ้านครูพินิจ
อ้าว คืออะไรยังไงศพนั้นคือ
สรุปก็เลยถามว่าใครเป็นอะไรน่าจะหลานเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็จะไปงานศพเนี่ย
ตกใจเลยนะครับ เดี๋ยวนี่คือรถของเจ้าหน้าที่ของอบต.วังด้งนะครับจะนำทางเราไปที่หมู่ที่7ตำบลวังด้งนะครับเดี๋ยวไปเจอผู้ใหญ่บ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอพ่อพินิจด้วยกันนะครับไปกันเลย มั่นใจแล้วแหละว่าต้องเป็นคนคนนี้แน่ๆซึ่งเราก็ไปเจอลูกศิษย์เขามาด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันเขาบอกเป็นพ่อครูซึ่งก็ตรงกับเบาะแสที่เราได้ข้อมูลมาแต่ว่าสิ่งที่กังวลใจนั่นก็คือ เขาก็เป็นคนมีความรู้ว่าแล้วก็มีการศึกษาสูงอย่างนี้ดีกว่าเนาะเคยเป็นทั้งผอ.เป็นทั้งครูเขาจะยอมรับลูกเขาหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามว่าเหตุผลมันเพราะอะไรกลัวใจมากเลยตอนนี้ไม่กลัวอะไรละเจอนะเจออยู่แล้วตอนนี้ สวัสดีครับ ขอโทษทีครับผู้ใหญ่มารบกวนเย็นเลย ได้เลยได้เลย คือผมอะแนะนำตัวก่อนผมมาจากเพจอีจันอีเต้ยอีจันครับผู้ใหญ่ทำรายการที่ตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะครับผม
อืม ได้ได้ได้
แล้วทีเนี้ยลูกชายเขาอยู่ที่จันทบุรี จะมา ขอให้เราช่วยตามหาคุณพ่อที่พลัดพรากให้เขาหน่อย ซึ่งเขาพลัดพรากประมาณ40กว่าปีแล้วแหละ เขาบอกว่าพ่อชื่อพินิจเจริญสุข เคยเป็นครู
อืมอืม
อยู่ที่กาญจนบุรีนี่แหละแล้วก็
ใช่ใช่
ใช่
ตอนนั้นตอนที่ไปพบรักกับแม่เขาอ่ะเขาไปเรียนต่ออยู่ที่ม.ลำไพพันนีที่จังหวัดจันทบุรี
ไปเรียนต่อ
อืม
ใช่แล้วทีนี้พอคลอดออกมาแล้วพอลูกชายคนเนี้ย เขาพอเริ่มจะคลานได้นะแต่ก็ยังจำความไม่ได้
อืมอืม
เขาน่าจะเรียนจบ
พ่อเขาก็กลับมาเป็นสอนที่นี่อะไรเงี้ยตอนที่ไปเจอกับแม่เขาแม่เขาประมาณ30ปลายๆละ
อืม
ครับผม
ตอนนี้เขาก็หลง
อืมหลงแล้วด้วย
เขาหลงแล้วนะลูก
เขาหลงคืออะไรครับผม
คือแบบว่า
คือหลงเขาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว
อายุเยอะอะอายุเยอะอายุเยอะ
อ๋
อายุ
อายุมาก
อ
เยอะแล้วเข้าใจไหมลูกชรา เขาอายุเยอะแล้วลูกคือเขาชราภาพแล้วบางที
แบบอย่างเงี้ยแบบ หงิกๆแล้ว
70
จะหลง
มือ
กว่า
แล้ว
ไม้หงิกๆแล้วหงิกๆแบบว่า
คือถ้าเดินไปไหนเปอะปะแล้ว
อ๋อ
อืม
แล้วเขาจะจำลูกได้ไหมอะ
แล้วมันก็
หลงหลงลืมลืมแล้วใช่ไหม
หลงแล้วบางทีก็เดินไป
ใช่ใช่ แต่ว่าสงสัยเขาไปมีแฟนที่ตอนไหนก็ไม่รู้นะ
เออหนูก็คิดว่าอย่างนั้น
แล้วเขาอยู่กับใครอะคะผู้ใหญ่ตอนนี้เขา
เออนะ นะ
เขาก็อยู่
อยู่กับใคร
ตอนนี้ก็อยู่กับลูก
กับเมียเขาลูกเขา
อยู่กับเมียกับลูก
อยู่ กับเมีย
เมียเขาที่นี่เนี่ยนะ
เมีย
อืมเมียเขาทีเนี้ย
อืม
ปัจจุบัน
เมียปัจจุบัน
โอ้ยเขาก็มีหลายคนนะเออเขามี
เขามีหลายคน เขา
เอามีหลาย
หลายคน
มีเมีย
คน
นะเออ
เป็นครูอีกนะแล้วเขาก็ทิ้ง
เออ
อ๋อ
กัน แล้วเขาก็กลับมาอยู่กับคนเก่าเขาใน
อ๋อ
อืมอืม
ปัจจุบันที่เขาเคยอยู่ด้วยกัน
อืม แล้วโดยปกตินิสัยใจคอของเขาเป็นไงตั้งแต่รู้จัก
ถ้าคนดี
เป็นคนดีเป็นคน
เป็นคนสอนผู้ใหญ่มาด้วยนะ
อ้าวเป็นลูกศิษย์ด้วย
เออเป็นลูกศิษย์
ก็สอนกันมานี่แหละ
อ๋อ
คือบ้าน บ้านครูพินิจกับบ้านผู้ใหญ่นะพ่อแม่รักกัน เขาก็เรียกพ่อเรียกแม่รู้พื้นฐานหมด
อ๋อ อ
แต่ว่าตอืนที่เขาไปมีแฟนข้างนอกเรานะไม่มีเพราะ
ม
ใช่
เรายัง
อ๋
คือ
เล็กอยู่
อ
เพราะเขาเป็นเรายังเล็กอยู่เพราะเขาสอนเราตั้งแต่7 ขวบอะ
อืม
แล้วเขาเป็นครูเออตั้งประถมแล้วเขาเป็นครูเราก็
ตั้งแต่ประถมเลยอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
ไม่รู้ เจอแน่นอนแต่ครั้นี้ว่า
หลง
หลานเขาตาย ลูกของลูกชายที่เป็นผู้ช่วยอ่ะ ประสบอุบัติเหตุ
อืม
อ๋อเหมือนมาผิดจังหวัดเลยอะมา
มอเตอร์ไซค์ล้มอืม
เออนั่นน่ะสิ
ในงาน
หลังจากที่เรามาที่ตำบล วังด้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็มี เจ้าหน้าที่ทางโน้นนะครับมาส่งถึงที่เลยที่บ้านของผู้ใหญ่หมู่7บ้านของผู้ใหญ่บัญชานะครับคุยกันไปสักพักโอ้โหผู้ใหญ่บัญชากับแม่ตุ้มนะครับเป็นภรรยาของผู้ใหญ่บัญชาก็บอกว่าพ่อพินิจคนนี้เนี่ยตอนนี้หลังจากเกษียณมาแล้วนี่แกก็มีอาการหลงหลงลืมลืมก็ไม่รู้ว่าเขาจะจำลูกชายคนนี้ของเขาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปคุยกันอีกทีหนึ่งว่า ทางครอบครัวของพ่อพินิจเนี่ยเขาจะยินยอมหรือว่า อะไรยังไงให้ลูกชายเขามาเจอหรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นก็ภาวนาให้ พ่อพินิจเขาจำลูกชายเขาได้ก่อนก็แล้วกันหรือว่าถ้ามันจะเป็นในเคสที่ร้ายที่สุดก็ขอให้ทางครอบครัวของพ่อพินิจเขายอมรับ น้องชายอีกสักคนหนึ่งเดี๋ยวรอผู้ใหญ่อาบน้ำแต่งตัวทำหล่อสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา จะไปที่บ้านของพ่อพินิจหมู่11ใช่ไหมแม่
หมู่11 ไม่ไกลหรอกลูก
หมู่ 11แม่ตุ้มบอกว่าถ้ามาเจอผู้ใหญ่บัญชาแล้วทุกอย่างจะ
จะราบรื่น อันนี้นี่ไม่ได้คุยนะ
<laughs> โอเค สาธุเลยนะ อ่าฮะ
ในตัวผมโอเคผมไม่มีปัญหา
เออ ก็นั่นแหละก็ไม่
<laughs>
ผมมีพี่คนหนึ่งมีน้องอีกคนหนึ่งครับครับ
เป็นไร
โอเค
ก็คุยให้ฟังก็น่า
แต่ว่า ถ้าผมโอเคก็ทุกอย่างไม่มี
ทุกคนก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
โอเค
หรอก
ครับแล้วแม่
ถ้าเขาอยากเจอ
เขาจะโอเคไหม
ให้เขามา
แฟน
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มี
โอเค
ครับทุกอย่างผมควบคุม
ถ้าพี่โอเคสักอย่างอะนะ
ทุกอย่างผู้ช่วยออกกา
ได้
นี่
รันตีได้หมด
ครับ
โกเดี๋ยวผมจะถามโกอย่างหนึ่งนะ
เออ
โกทบทวนความจำเมื่อประมาณ50 ปีที่แล้ว
ถ้าจะจำได้ก็จะตอบ
แน่นะ
ไอ้เหี้ยโอเคนะ
นะ
เออ
โก
เออ
โกไปมีเมียที่จันทบุรีไว้คนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ไอ้ เออ ลูกชายโก
เออ
อยู่ที่นู่นนะคนนึง
เออ
มันอยากจะมาหาโก ผมตามให้แล้วประสานงานให้แล้วเจอกันแล้ว อยากจะมากราบโกสักครั้งกราบพ่อ อนุญาตให้มาไหม คิดถึงลูกไหม
คิดถึงก็คิดถึง
เออ
มัน มันเคย
มันเคยยังไงอะ
มันเคยมีจดหมายมา
เออยังพอได้
เมื่อ หลายปีก่อนแล้ว
แฟนโกอะชื่ออะไร
อะไร
แฟนโกที่อยู่จันทบุรีชื่ออะไร
ชื่อทองโกย
ทองโกย ใช่ไหม
ใช่
ยังมาคนละพัน
เป๊ะเวอร์
แม่เหรอคะเคยพูดว่าป่าอะเคยมีเมียอยู่ที่จันทบุรี
เลย
เฮ้
อ๋อนี่แหละ
ย
แม่เคยพูด
ใคร
เขาอายุเยอะแล้วลูกคือเขาชราภาพแล้วก็คือ
แบบอย่างเงี้ยแบบ หงิกๆแล้ว
70
จะหลง
มือไม้หงิกๆแล้วหงิกๆแบบ
กว่า
คือถ้าเดินไป
ว่า
อ๋อ
ไหนเปอะปะแล้ว
หลงหลงลืมลืมแล้วใช่ไหม
หลงแล้วบางทีก็เดินไป
ใช่ใช่ แต่ว่าสงสัยเขาไปมีแฟนที่ตอนไหนก็ไม่รู้นะ
เออหนูก็คิดว่าอย่างนั้น
เออ
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันพัวเหมือนวัวพัน
ตอนนี้ลูกชายเขาอายุ40กว่าปีแล้ว
ใช่
43 ปีแล้ว ใช่เขาบอกว่าอยากจะกราบพ่อแล้วก็อยากจะกอดพ่อสักครั้งในชีวิตนี้
เป็นผู้ชายเหรอ
หนูก็เลยมากาญจนบุรีแล้วก็เลยมาตามหาพ่อพินิจ เจริญสุข
ตอนนั้นเขา เพิ่
เอาพี่เลยค่ะ
ง
มีคนเดียวใช่ไหม
กี่ ตอนที่มา เขาเพิ่งขวบ
อ๋
พวกอ๋ออย่างนี้
ได้ประมาณขวบได้มั้ง
อ ครับ
อ๋อ
พ่อคิดถึงลูกชายคนนี้ไหม
ทำไมจะไม่คิดคิดถึงทั้งลูก ทั้งแม่มันเลย
เมียทั้งแม่แหละพัด
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนาน
จำข้อความ อันนี้ยังจำได้อยู่
ข้อความในจดหมายเหรอพ่อ
เขา
เขาบอกว่าไง
อะไร ตอนนี้ แม่ก็ยังไม่มีแฟนใหม่นะ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนาน
จ้าขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพ่อ ครับ ครับโอเค พักผ่อนพักผ่อน พ่อความจำดีมากนะครับทุกคนพ่อผู้ใหญ่เริ่มถามก่อนเลยพ่อไปมีเมียอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีหรือเปล่าเออว่ะ พ่อจำได้เลยอ่ะนะ
กว่าตอนนี้ถามเมียชื่ออะไร
ใช่คือแกจำได้ทุกอย่างเลยนะแล้วก็เหมือนแกจะเคยแอบเล่าให้ เมียคนนี้ฟังด้วย เพราะว่าเมียคนนี้ก็เล่าให้ ลูกคนเล็กฟังนะครับว่าไปมีเมียอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ โอ้โห มันดีใจมากๆมันดีใจมากๆซึ่งตอนแรกผู้ใหญ่ก็บอกว่าพ่อพินิจเนี่ย จะมีอาการหลงๆลืมๆแล้วแต่แบบจำเรื่องราวในอดีตได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็เหลืออย่างเดียวนะเดี๋ยวจะให้ลูกชายเขามาเจอพ่อนะเดี๋ยวไปปรึกษาแล้วก็วางแผนกันอีกทีนึงว่าจะมาเจอในรูปแบบไหนอะไรยังไงอีกทีนะครับ
คงได้เจอคนที่ฉันคอยจะอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปี จะรอคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้า คอย วันนี้ ที่เฝ้า คอย
ชื่ออะไรนะเมื่อวานตอบยังบอกได้เลยจำได้อยู่นี่
ชื่ออะไร ไม่รู้